สวัสดีค่ะ สวัสดีจริงๆ ชาวแสงของพวกเรา เราจะไม่ยอมเป็นกาฝากอีกแล้ว แล้วกาฝากมันมีคุณค่านะ มีคุณค่า มีสรรพคุณทางยาด้วย อีเงาะป่าไม่คู่ควรกับเจ้ารจนา อียักษ์ขมูผี อีดำ อีมืด คุณไม่รู้หรอกว่า ความคิดของคุณน่ะมืดกว่าใคร คุณคิดว่าตัวคุณเป็นรจนาที่สวยดูดีดูเด่นตลอด นี่เราเกิดมาเพื่อเรียนรู้แต่มันก็น่าขำดี เราอยากจะให้พวกเราทุกคนอย่ามัวอายกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะดำหรือขาวอยู่ร่วมกันได้หมด แล้วเราก็จะมาเริ่มงานเยียวยา เราสามารถเห็นสัมผัสและช่วยเหลือพวกคุณได้ เราทำได้จริงๆ เชื่อเราเหอะ ถ้าใครอยากพิสูจน์ ต้องการพิสูจน์ เชิญเลยนะคะ เชิญติดต่อมาได้ เราพร้อมแล้วที่จะช่วยเหลือพวกท่าน ด้วยความสนุกสนาน ด้วยความเป็นกันเอง กวนตีนลีลา สาระ แต่สามารถช่วยได้จริงๆค่ะ เวลาเราซีเรียสเราก็ซีเรียสเป็นการเป็นงาน เห็นไหมคะ แมวเขาสัมผัสได้ แมวเขาสัมผัส เพื่อนเขามาหา ญาติพี่น้องเขามาหา แมวเราตัวเนี้ยกว่าเขาจะมาใกล้เราได้ กว่าเขาจะยอมเชื่อใจเรา ใช้เวลานานมาก จนเรากล้าเปิดใจ จนเราได้เข้าใจเรื่องต่างๆ เรื่องราวต่างๆ เขาถึงได้ยอมมาหาเรา เพราะฉะนั้น ถ้าคนไหนที่ยังรู้สึกว่าตัวเองมีปมด้อย ปวดร้าวจากเรื่องเก่าๆเดิมๆ ความเจ็บปวดเดิมๆ จากการปลูกฝังของคนแก่คนเฒ่าคนสมัยเก่า ขอให้ท่านได้รับรู้ไว้ว่า ศาสนาคำสอนเก่าๆก็มีคุณค่า แล้วพระรุ่นใหม่ๆ ก็ได้เข้ามาให้พวกท่านเห็นแล้วว่า การใช้ชีวิตรุ่นใหม่ต้องทำเยี่ยงไร เราถึงจะผสมผสานไปกับเรื่องเก่าๆได้ และเราสามารถติดต่อกับโลกวิญญาณได้จริงๆ เพราะเราต้องการมาช่วยเหลือให้พวกเขากลับไปอยู่ในภพภูมิที่ดีสำหรับวิญญาณใดที่ต้องการความช่วยเหลือจริงๆ เขาก็จะไปทำให้ลูกหลานมีความรู้สึกนอนไม่หลับเครียดกินไม่ได้นอนไม่หลับ แล้วทำให้ระบบการทำงานของข้างในเลือดลมข้างในมันตีกัน นั่นคือเขาต้องการสื่อสารว่าช่วยเขาด้วย แต่ไม่มีใครฟังเข้าใจเขาเลย จนต้องมีการปลุกให้เราตื่น แล้ววิธีการปลุกให้เราตื่น มันเป็นอะไรที่ซับซ้อนซ่อนเร้นเล้นลับมาก จนตัวเราเนี่ยแทบจะไม่อยากเชื่อ เพราะเราเป็นคนที่ไม่ค่อยเข้าวัดทำบุญ เราชอบทำแต่ทาน เราชอบให้คนกิน คนดื่ม เราก็เลยไม่เข้าใจ จนเราได้มาเจออันเนี้ย ได้มาอ่านไพ่ ซึ่งก็โดนปลูกฝังอีกแหละว่า แม่ไม่ชอบ แม่ไม่ต้องการ เพราะว่ามันเหมือนแม่มด คนอื่นเขาชอบมองว่าเป็นเหมือนแม่มด แกอาย เพราะโดนฝังมาอย่างนั้น โดนปลูกฝังมาอย่างนั้น โดนความกลัวปลูกฝังมาอย่างนั้น ทำให้ยายของเรารังเกียจแม่เรา เพราะความที่ผมหยิกตัวดำตัวแคระตัวเล็กทำให้เป็นปมด้อย แล้วก็กดขี่ อันนั้นก็เพราะความลำบาก ความลำบากเพราะอะไร ก็เพราะท่านขายที่ดินของท่านหมด เอาไปเล่นการพนันหมด เอาไปเล่นยา เล่นการพนันกินเหล้าเมา นั่นคือบรรพบุรุษของเรา ที่เคยเป็นมา จากที่เป็นคนรวยที่สุดในหมู่บ้าน กลายเป็นคนจนที่สุดในหมู่บ้าน เพราะท่านกลัวลูกหลานเนี่ย จะเกินหน้าเกินตาท่าน แล้วก็มีบรรพบุรุษเก่าแก่เก่าแก่เก่าแก่อีก ที่มีเวทมนต์คาถา ในการคิดว่าตัวเองจะอยู่ โดย ไม่ตาย เพราะมีคาถา แต่เขาไม่รู้หรอกคำว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้า เป็นยังไง ในแผ่นดินไทยเนี่ย มีสิ่งดีๆ ความบริสุทธิ์สามารถทำลายหรืออยู่กันได้กับความมืด ทำไมมีแต่หลายๆประเทศต้องการเมืองไทย เพราะเขารู้ว่าเมืองไทยนั้นมีดี แต่คนไทยเราเองนี่แหละ ไม่รู้จักความดี สิ่งที่ดี เพราะในบางรุ่นบาง เรื่องราว มันสอนสั่งกันมาแบบ ผิดเพี้ยน ผิดเพี้ยนแล้วคนที่รับฟังก็ผิดเพี้ยนคนสอนก็ สอนในแบบฉบับของเก่าๆ อันนี้เราไม่ได้โจมตีสิ่งเก่าๆทำไมถึงได้ไอ้ที่บรรพบุรุษไอ้ พันกว่าปีมาแล้วอ่ะ มันพวกเราเป็นสายเลือดเดียวกันหมด คุณเชื่อฉันเถอะไม่ต้องมาอีเขมรอีลาวอีสวยอี ฝรั่งอีอะไรหรอกค่ะ พวกเราสายเลือดเดียวกัน หมดเลย ในโลกนี้แต่มันแบ่งออกเป็นทอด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 ออกไป เพราะฉะนั้นอย่ามาพูดโจมตีกัน แต่ไอ้บรรพบุรุษของเราไอ้เก่าๆเนี่ยเมื่อพันกว่าปีเนี่ย มันไปเล่นคาถาอาคม ซึ่ง ลูกหลานรู้ไหมแล้วทำไมลูกหลานรุ่นใหม่ต้องโดนโจมตี คุณอยากรู้ไหม กับไอ้คนแค่ไม่กี่กลุ่มเมื่อพันกว่าปีเมื่อ2,000 กว่าปีที่แล้วอะ ยังหลงเหลืออยู่ แล้วมีความเชื่อ ถามว่ามีจริงไหมมี แต่เราเอาไปแล้วเราเอาไปส่งจักรวาลแล้ว ไม่มีอีกแล้ว ใครที่ต้องการความช่วยเหลือ ในเรื่องแบบนี้ เราสามารถช่วยท่านได้ แต่มันก็ต้องมีค่าใช้จ่าย เพราะเรา ทดลองกับตัวเรามาเนี่ย51 ปี ในการรับสารพิษในการรับเชื้อโรคแทนพวกท่าน เพื่อให้พวกท่าน ได้อยู่ มีชีวิตรอด เรารับมาจน เราจำเป็นต้องตื่นแล้วเพราะไม่มีใคร ลุกออกมาที่จะช่วยเหลือเลย ไม่มีใคร ช่วยกันผลักดันเลย เราต้องการให้ลูกๆของเราหลานเรา คนรุ่นใหม่ มีชีวิตที่มันไม่มีสารพิษปนเปื้อน ไม่มีสารเคมีมากมาย รู้ไหมว่า สัตว์ทุกชนิด พืชทุกชนิด มีด่างในความเป็นพิษมากเท่าไหร่ แล้วทำไมคนในปัจจุบันนี้ถึงได้ไม่สบายกันบ่อย ป่วยกันเยอะ รู้ไหมว่าทำไมเราอะถึงป่วย เพราะนั่นคือการเพาะเชื้อต้านไวรัส ต้านพิษ แล้วก็ไปผ่าออกมาเพื่อตรวจ เราคาดว่าในกลุ่มของเรา มีการตรวจแล้ว ไม่งั้นเราไม่ตื่นรู้ขนาดนี้ ไม่งั้นเราจะไม่เข้าใจขนาดนี้ ถ้าใครสนใจที่จะยอมรับการช่วยเหลือก็ติดต่อมาได้นะคะ ด้วยกันมันไม่มีอะไรหรอก แค่พูดคุยกัน แต่มันจำเป็นต้องใช้เวลาเรื่องแบบนี้มันต้องใช้เวลาในการช่วยเหลือแล้วก็ต้องใช้เงินทองที่จำเป็น เคสแต่ละเคสจะไม่เหมือนกัน case by case ค่ะ case by case ติดต่อมาได้เลยนะคะ 0876472509 ค่ะ สวัสดีค่ะ